ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีแฟนเพจด้วยนะครับ ติดตามทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมมาที่ ปทุมธานีนะครับ เทศบาลเทศบาลตำบลบ้านกลางครับ ตลาดพูนทรัพย์นะครับ คือจริงๆแล้วผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งมาเยอะนะครับ แนว รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยังไม่ค่อยได้ทำนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี แนะนำมานะครับ ว่าให้มาเดินตลาดนี้บ้างนะครับ คือ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นแหล่งรวมของ อะไหล่ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะมาซ่อมหรือว่ามาแต่งมา เสริม ความสวยงามของมอเตอร์ไซค์นะครับ มาที่นี่เลยครับ เยอะจริงๆนะครับ รวมถึงของรถยนต์ก็มีนะครับ แต่ว่า ส่วนมากที่เห็นก็คือจะเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คืออาจจะถ่ายแบบ ฉาบฉวยบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางร้านผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เนี่ยครับเข้ามาด้านในนะครับ คือ เอ่อร้านส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คเป็นอะไรนะครับ ส่วนมากเขาจะ เอามาเปลี่ยนที่นี่นะ หมวกกันน็อกนะครับ อ่าเนี่ยเขาบอกว่าบริการซ่อมมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดจำหน่ายอะไหล่ แต่งบริการจัดสภาพรถ นะครับ ก็จะเป็นพวก เอ่อ อะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าร้านไหนเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าแนะนำแล้วกันนะครับ เนี่ย ล้อยางนะครับ อะไรเก่าใหม่นะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้เอาใจสำหรับคนที่ มองหาอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์ผมว่าน่าจะรู้จักตลาดนี้นะ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ไกลพอสมควรครับ มาในเขตทาง ปทุมธานีนะครับ ปทุมธานีนะครับ จากฟิวเจอร์พาร์คมาก็ มาไกลพอสมควรนะครับ ผมไม่รู้จะเดินตรงจุดไหนก่อนอันดับแรก เมื่อกี้ผมอ้อมมาจากทางไหนวะ เนี่ยครับ ขออภัยนะครับ ถ้าผมถ่ายไกลๆนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาร้านที่เขาให้เราถามซะหน่อยนะครับ เนี่ยครับ มอเตอร์ไซค์เก่าใหม่นะครับ มาซ่อมได้ มาเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ตรงนี้ ดวงพรเจริญนะครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซี่ลวด โตชุบ ผมบอกไม่ถูกอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะ อันนี้ซอกเล็กซอกน้อยนะครับคือเดินได้ทั่วละ เนี่ยอย่างนี้เขาซ่อม
เดี๋ยวนี้ดูใน TikTok แม่งห้าร้อยพันนึงแม่งออกรถได้เฉยเลยส่งเดือนเท่าไหร่ก็ว่าไป ง่ายแล้ว
อันนี้ซ่อมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างในนะครับนี่ วันนี้พาเดินแล้วกันนะผมอาจจะยังไม่ได้แวะร้านไหน ผมยังไม่กล้าถามเขาเลย ผมถือกล้องมองเข้ามาเขาก็มอง <laughs> คือต้องบอกว่า ผมยังไม่ได้ขอเจ้าของตลาดนะครับ ก็จะคือแบบ ถ้าเราอยากได้อะไรพวกนี้ให้มาที่เนี่ยแหละแนะนำเลย เยอะจริงๆนะครับเป็นดงๆเลยเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นดงๆนะครับคือ นี่มีทั้ง อ่าที่เอามาแต่งรถนะครับ ซี่ล้อ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง เสริมอะไรต่างๆนะครับนี่ เขามีบริการ service นะครับ แหลมมอเตอร์ไซค์นะครับร้านนี้ มันเดินไปทางไหนมั่งก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปทางนี้ก่อน นี่ครับรับซ่อม ขึ้นล้อขายปีกนะครับ นี่นะครับอ๋อร้านนี้ ร้านนี้ก็คือร้านของ นะครับ เอ็น เค Motor นะครับจำหน่ายอะไรเดิมอะไรแต่งอะไรมือสองครับ เห็นมีลูกค้าเยอะเลยนะครับร้านนี้นะ เดี๋ยวรอเดินเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับ สังเกตจากร้านนะครับร้านนี้รู้สึกว่า มีลูกค้ามานั่งรอนะครับ ก็แสดงว่าเขาน่าจะบริการดีนะครับผม อันนี้เดินเข้ามาด้านในนะครับ ร้านเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเบาะ เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนหน้ากากนะครับ
เป็นเอาไม้ขวายพ่อดิ
ก็แนะนำนะครับ ตลาดพูนทรัพย์ก็ ปทุมธานีนะครับ สามารถค้นหาทาง Google Map ได้นะครับ วันนี้ผมอาจจะเดินแบบ ฉาบฉวยสักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยเดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับเผื่อ ผมคุยกับร้านเขาก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้เราถ่าย เขาเขาจะให้เรารีวิวใกล้ๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ถามทาง คนแถวนี้นะเขาบอกว่า อ่าอะไรรถยนต์ก็ฝั่งนี้นะ นี่เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เป็นพวก งานซาวตู้ลำโพงของรถยนต์นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์อะไรพวกนี้ เนี่ย เห็นไหม The Fit Up นะครับ Car Audio นะครับ เอส ซี Car Audio นะครับนี่ คำว่านี่ Audio ก็คือแบบเกี่ยวกับลำโพงรถยนต์เครื่องเสียงภายในอะไรพวกนี้นะครับ ตู้สูตรงานซาวต่างๆนะครับอยู่นี่นะ แล้วแล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นอ่า ขายเสื้อผ้านะครับ ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวผมลองเดินอ้อมไปฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ คือจริงๆแล้วมันเยอะนะมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้ พวกอันนี้จะเป็นพวกจานลิดเบรก อ่าสปริงนะครับ ก็มีทั้งร้านแบบขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็พวก ร้านเล็กๆนะครับอันนี้เป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอะไรเสริมพวกหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ถ้าเป็นพวกเบาะก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อันนี้รู้สึกจะเป็นของรถยนต์นะครับเป็นลำโพง พวงมาลัยนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์นี่เยอะ <coughs> มอเตอร์ไซค์นี้แบบเยอะจริงๆนะครับเยอะมากนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ นี่นะครับนะ อ่าก็ขอเชิญนะครับตลาดพูนทรัพย์นะครับ ผมมาวันอาทิตย์นะครับผมไม่แน่ใจว่าตลาดนี้นะก็น่าจะเปิดทุกวันแหละครับ เนี่ยประเภทเครื่องเสียงรถยนต์นะครับคือ อ่า ชุด ที่เขาเอาไปตั้งในรถยนต์เลยโดยไม่ต้องเจาะนะครับนี่ ลำโพงรถยนต์ขออนุญาตถ่ายนิดนึง นี่ ตรงนี้ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนล้ออันนี้ร้านร้านย่อยนะครับร้านย่อย ล้อแม็ก ต่างๆนะครับ เราเดินเข้าไปหรือยังอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่เดินนะ อ๋อเดินมาแล้วนี่หว่า เนี่ยครับคือ อ่าพูดง่ายๆนะเนี่ยทั้งนั้นแหละครับนี่ อ่ะอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์นะครับ อ่าพวก โช้คต่างๆนะครับพวกอ่าอะไรแต่งของ บิ๊กไบค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ โครงล้อนะครับผมอาจจะบอกไม่ถูกนะเนี่ยผมไม่ใช่สิงห์มอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าวันนี้พาแนะนำนะครับแนะนำสถานที่โอ้ ปีกส่งนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ ภาพดีกว่า เนี่ยนะครับมันก็จะมี อ่าซอกเล็กซอกน้อยเข้าไปข้างในนะครับ อ่าผมอาจจะยังเดินไม่ทั่วนะ ผมก็จะพยายามพาเดินไปทั่วๆแล้วครับนี่ นี่โอ้โหพวกโช้คพวกสปริงเยอะจริงๆ ร้านร้านอย่างนี้เรียกว่าร้านใหญ่นะครับถ้ามีร้าน อ่าย่อยๆก็จะเป็นร้านที่เป็น อ่าซุ้มเล็กๆนะครับอันนั้นก็คือเขาเขาซ่อมเลย เนี่ยครับ ก็แนะนำสำหรับสิงห์มอเตอร์ไซค์นะครับคนชอบมอเตอร์ไซค์คนรักมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ มาเปลี่ยนอะไรซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับตลาดพูนทรัพย์นะครับ ปทุมธานีนะครับผมถ่าย ให้ดูทั่วๆแล้วกัน เนี่ยอย่างพวกหน้ากากต่างๆเนี่ย สวยๆเลย รถมา ฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้นะครับ ช่างเขาก็ซ่อมอย่างนี้เลยนะครับ อะไรแต่งอะไรเสริมนะครับอยากได้ อ่าความหล่อความสวยของมอเตอร์ไซค์ก็ อ่านี่นะครับ เรียกว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยดีกว่านะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่ว่า อ่าศูนย์รวมมอเตอร์ไซค์มาอยู่รวมกันตรงนี้นะ นี่ถ้าไม่มาไม่รู้เลยนะเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยบิ๊กคันใหญ่ ก็มีช่างซ่อมในนี้ด้วยนะ วันนี้อาจจะไม่ได้พูดมากนะโอ้โหนี่ หน้ากากสวยเลยอะ โหแบบ โหยังเยอะเลยอะ นู่นนะครับด้านบนนะครับ โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็น แหล่งรวมหน้ากากด้วยครับฝั่งนี้นะครับนะ เป็นพวกหน้ากากรถต่างๆนะครับมอเตอร์ไซค์นะ สวยมากเลยอะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับผม ดูดิ แบบยังเยอะอ่ะ โอ้โหดู รุ่นไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับผมไม่ใช่คนขับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ นี่ครับ เนี่ยแถบนี้ก็คือเขาโชว์ไว้อย่างนี้เลยนะ สวยอะ อันนี้คือส่วนที่เขาโชว์นะครับ โอเค ผมเดินออกมาด้านหลังนะรู้สึกจะเป็นด้านหลังนะครับเดี๋ยว เดินอ้อมไปข้างหน้าแล้วกันนะครับ ทะลุมามุมนี้ โอ้โห อันนี้ก็เป็นพวกโชคนะครับ แต่ว่าอย่างร้านย่อยๆอย่างนี้เขาก็ มีจำหน่ายนะครับนี่ คูณทวียนต์นะครับ ศูนย์รถยนต์นะครับผมเชื่อว่า ตลาดตลาดนี้นะครับตลาดพูนทรัพย์เนี่ย น่าจะ เป็นที่รู้จักของตลาดรถยนต์แล้วก็ คนที่เขาใช้ มอเตอร์ไซค์นะครับนะ อย่างผมไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้ก็ไม่ค่อยรู้นะครับว่า ตรงนี้อาจจะเป็น แหล่งรวมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในย่านปทุมธานีนะครับนะ ไม่รู้มีที่อื่นใหญ่กว่านี้ไหมวันนี้เราเดิน ตลาดรถมอเตอร์ไซค์นะครับตลาด เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เนี่ย ล้อนะครับ พวกอะไรเสริมต่างๆมันก็จะมีพวกซอยเล็กซอยน้อยอย่างนี้นะ
สั้นแค่นี้
อันนี้น่าจะเป็นของรถยนต์นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพวก
ถ้ามีผมก็ไม่ได้ขายพี่ผมก็จะหาไฟเลี้ยวมาใส่อยู่เนี่ย ใช่ให้มันครบให้มันครบเส้น
ไฟเลี้ยวพวกนี้นะ ผมเดินไปเดินมาผมงงคิด เนี่ยครับ ชื่อร้านเขานะครับเผื่ออยากมาแต่งนะครับ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ <laughs> ผม ผมยังไม่ได้ผูกมิตรกับเขาเลยนะครับร้าน แต่ละร้านคือถ่ายแบบฉับฉวยนะครับ เพื่อนๆก็ ขออภัยด้วยวันนี้พาเดิน อ่ายาวๆแล้วครับ อาจจะอ้อมไปอ้อมมาอยู่ ผมวนไปวนมาผมงงเลยเนี่ย ก็เอาเป็นว่าอ่า เดินตลาด อ่าเครื่องเสียง รถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์อะไรเสริม อะไรแต่งต่างๆก็ ตลาดพูนทรัพย์นะครับ เพื่อนๆก็ แวะเวียนมานะครับวันนี้เอาใจสำหรับคนที่ ทำรถแต่งนะครับรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นศูนย์รวมแล้วกันนะครับ ของช่างนะครับ แล้วก็ ช่างรื้อช่างแต่งนะครับ พูดง่ายๆนะนี่เห็นไหมเขาก็ซ่อมกันอยู่อย่างนี้เลย มันมันน่าจะเดินประมาณนี้แหละ มันก็ใหญ่พอสมควรนะ โอเคครับ วันนี้ก็ จบคลิปนะครับ อาจจะถ่ายไม่ยาวเท่าไหร่ เพราะว่าผม ร้อนนะครับ เดิน <laughs> ช่วงวันอาทิตย์มา ร้อนนิดนึงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรของรถยนต์นะครับ รถยนต์เบาะ เบาะต่างๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวกอะไหล่ต่างๆของรถมอเตอร์รถรถยนต์นะครับ อันนี้รถยนต์นะ แถบนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าด้านในแล้ววะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่รถนะครับ อ๋อ เข้ามาด้านในนี่คือเป็น อ่าเหมือนห้าง เออ เข้ามาข้างในไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับนี่ ด้านในนะครับนะ เอา มีหมามานอนอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นพวกอะไหล่รถยนต์นะครับ พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆโอ้ อืม พวกเบาะพวกพรมต่างๆนะครับนี่ นะด้านในนะครับ มันมันมันร้านค้ามันเยอะนะผมว่ามันน่าจะไม่แพงนะ ตรงเนี้ย เบาะพรมต่างๆนะครับ อ่าเครื่องเสียงก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เนี่ย ฝั่งนี้มันมีย่อยเล็กย่อยน้อยไปข้างในด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมเดินดูข้างใน ผมเดินดูลายย่อย อ๋อนี่ครับ มันก็จะมีร้านย่อยออกมาฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ไม่ได้เดินมาทางนี้นะครับ อือหือ อันนี้คือผมเดินเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในนี้จะเป็นทางรถยนต์ซะมากกว่านะครับนะ พวกเบาะพวก เนี่ยครับนะสำหรับคนที่มีรถยนต์นะครับนะ อันนี้เข้ามาด้านในก็จะเหมือนมีแอร์นะเย็นๆนะ มีชั้นสองเลยนะ ผมคงไม่ขึ้นไปนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเดินออกข้างนอกกัน อันนี้พาเข้ามาดูด้านในนะครับนะ ผมเดินเข้ามาด้านหลังนะครับ คือมันกว้างมากตลาดนี้เอ่อล็อกแรกๆก็จะเป็นพวกเอ่อ อะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่พวกนี้เป็น preamp รถยนต์นะครับพวก อ่า power เครื่องเสียงนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เลย พวกนี้เป็นของรถยนต์นะครับผมนะ กล้องหน้ารถพวงมาลัย เดี๋ยวต้องซื้อไปให้ เนี่ยครับแถบนี้นะครับแถบนี้ทั้งแถบเลยนะครับนี่ ทั้งแถบเลยนะครับนี่เป็นของรถยนต์นะครับนะ เป็นของรถยนต์นะครับนี่มีหลากหลายร้านให้เราเลือกนะครับนะ ก็อุปกรณ์เสริมต่างๆท่อไอเสียท่อ header นะครับ เครื่องปั๊มน้ำยังมีเลย เนี่ย ฝั่งโน้นเดินไปดูฝั่งโน้นด้วยไป ไหนๆก็มาแล้ว เดินให้มันทั่วไปเลย ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องมือช่างซะมากกว่านะ เครื่องมือช่างต่างๆนะครับฝั่งนี้นะ โอเค